สู๋่างเข้าอาการเราดูห้องนอสกนะสูะสกระแลมนี้เป็นกระแลมที่แทนทสูตรในชีวิตกูกาบ้าเลยในตู้กระแลมเดอ้อเพราะว่าเป็นกระแล่มที่เรากูบริกิ่งโดนเติบแล้วสมัยเกิดยี่ตอนนี้น้อยๆนะสู๋แบกนัน่มถือว่าเป็นสุดยอดกระแล่มของคนยุ่กูเลยสู๋เดี๋ยวนี้ก้อนหนึ่งก็พอธรรมดาไสู๋ก้อนหนึ่งราคาสามสิบห้าพันนะจ๊ะสู๋แบกนัน่มกูบริกิ่งมาณห้าหกปีปั๊บ ยากต่ำๆเลยต้องนี่ห้าหกปีส so <grateful. S 1> ู่กูชิลองการบางระเด้ออืมกาแซบสมเงินสมคำงานครับอืมแซบสมเงินสมคำอืมอืมอืมเลิศอ่ะเดี๋ยวกูกินก่อน พ้อนต่างเสือในอยูสจัดดิจังสิการแลบก้อนต่างสิบห้าพันประธรรมดา่าเลยสูดซ้ํากับข้าวเปียกถ้วยนึงอะเนี่ยเออจะหามาคือกินยากแจะหามากินดุนด้บลกลินดุยได้เป็นอย่างเงินธรรบ่มีหลายเงินธรรม,มีอยู่จะว่าสิมากินชิมเนื้อชิมเนื้อพูดจะตายดิมือละก้อนมือละก้อนอ่ะกินกินเดือนนึงสิบก้อนครับ พ็ดีสามแสนห้าไปเดีื้อสามแสนห้าเนาะไฟมาเป็นชิดกินข้าวอนก็ลเป็นคาบแล้วเลือประเสรดกวนี่เดือในห้องห้าหปียางตำ่ำจือได้ว่ามันก้อนใหญ่กว่านี่นะหรือว่าตัวกูใหญ่ โอ้ยหญยขึ้นก็แรกจะคือน้อยลงนะตะกี้จับตัวก็เหมือนย่านี่แหละแล้วแบเอือแบบอยาบอกทั้งน้องอีกกาก็ทั้งในหวานนุ่มละมุนกินมายาแบบอือหือแบบกรุบกรกรุบกรบ เออแล้วเขาบุคคลได้กินเนาะห้าหกปีจริงๆงสัมผัสกันจะเ,เป็ปเพียรเทียบกับเบียร์บบยมันคนละย่างอันนี้กระแลมผู้อยู่กเบียร์กับแก้วนึงเท่าเส้าห้าพันเนทะ่าน่ะเออแต่อันนี้ก็กระแลมคือเขาตัดมาหนึ่งมาสองเนะ ยี่าเอไไม่พับกับเล้อาพาไปตู้ตู้ปมเเนี่ยจับจับกันมืจับกัเลมจุ๋ยบอกกัเลมจุยกับเลมแกน้ำกูนะอืมอืมเด่นมี่ยงน่า จบข่าวอ่ะลอตเตอรี่ขยกเตียงโต๊ะมาแล้วขายห,หุงวดอามามา,มาืออืดออกติดตอนนี้เปิดห้าห้าดสิบสองห้าครับผมต้องมาอ่ายทุกคนต้องเคยต้องเคยเคยผ่านการเรียกไหมการเล้น